ดน้ำหนัก หลายคนเลยนะ ดารานักร้องคนมีชื่อเสียง เอาแบบว่า ตัวเองผอมลง แม่โชคน่ะ คุณขายของไม่ได้ว่า แต่ต้องนึกถึง คนที่เขาอยากลดน้ำหนักแล้วเขาอยากได้ผลแต่เขาก็ต้องมาเสียเงินฟรีแล้วทำให้มัน อ้วนตุ้ยปุ้ยกลับมานะแล้วน้ำหนักขึ้นมากกว่าเดิมอีกเพราะอะไรเพราะเขาไม่พูดหมด เขาลดมาได้ด้วยการบางคนอาจจะตัดหนังท้องก็แล้วแต่ แต่ส่วนมากถึงไม่ตัดเขาก็ไม่ใช่ว่ากินยาซองนั้นหรือว่าที่เขาให้ลดน่ะที่เขาขายกันน่ะ แล้วมันจะลดได้ทันทีถ้าเรากินไม่หยุด ทุกสิ่งทุกมวลทั้งหมดทั้งมวลที่เรามีน้ำหนักตัวขึ้นเนี่ยค่ะ ยังจะอะไรก็คุมความหิวของเราไม่ได้ ความหิวของเราเนาะคุมไม่ได้ นอกจากตัวเราคุมเอง ลดปริมาณการกินลง เขากินอะไรบ้างคุณรู้ป่ะเขาลดได้หลายกิโลจนจาก70 กิโลเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาลดการกินลดปริมาณอะไรที่ควรกินและไม่กิน กินเป็น ระยะเวลานะ ไม่ใช่ตัวยาที่มัน จะขายยาอย่างเดียวมานี่ไม่ได้ นั่นนะไม่ได้นั่นไม่นี่นะคนจะพูดเห็นไหมมันส่งมาเรื่อยๆ ฉันได้ หลายโลเพราะว่าฉันกินตัวนี้แหละ ไม่บอกล่ะว่ากินกับข้าวอะไรบ้างวันหนึ่งนะ ใช่ไหมล่ะ คนที่เขาลดน้ำหนักเขาควบคุมการอาหารถึงว่าเขาตัดกระเพาะมาเขาก็ต้องควบคุมอาหาร คุณหมอเขาก็ต้องให้ควบคุมอาหารเหมือนกัน เขาลดมาได้น่ะ บางทีก็โฆษณาเกินจริงว่าลด คนที่เชื่อมันก็เสียเงินนะเราสงสารแบบว่าเรา ไม่อยากให้ ควบคุมประชาชนหน่อยเงินทองมันหายากนะ มันไม่ได้ 100% หรอกค่ะ คนที่รวยคนที่ขายของลดน้ำหนัก เรา ถ้าอยากลดเองแล้วก็บางคนก็บอกว่าลดเองก็ทำไม่ได้ต้องมีตัวช่วย ก็จริงอยู่ตัวช่วยน่ะ แล้วมันช่วยได้จริงๆหรือเปล่าล่ะ เห็นไหมบางช่วงเขามาบอกเลยอย่าไปเชื่อ คนที่เขามาขายแบบนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวกับสุขภาพเขาจะ คนเดี๋ยวนี้รู้มากขึ้นนะว่าเราต้องทำยังไงให้ลด เขารู้ว่ากินยาไม่ลดแน่ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เว้ย จะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะไม่ใช่หรอก ไม่ใช่อะไรนะ ลืมมาตักก๋วยเตี๋ยวให้ดู ไม่ได้โรยให้ดูก๋วยเตี๋ยวนะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวกระดูกเนื้อ ไม่มีลูกชิ้นค่ะ กินกับอันนี้แหละเดี๋ยวให้ดู มาโซ่ก๋วยเตี๋ยวเข้าเรื่องอื่นแต่น้ำไป ไม่อย่าบางเดือนเห็นอันนั้นลดน้ำหนักมาลดน้ำหนักเอียง ลดได้ทันที กี่เท่านั้นเท่านี้นะ มันไม่ใช่ ดูค่ะดู ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะดู แต่ยังไม่ได้ปรุงนะ ปรุงไปแล้วหน่อยนะน้ำมันเป็นน้ำซุปนะมันก็เลยดูใสๆ แต่เป็นน้ำกระดูกหมูจริงๆนะคะเนี่ยกระดูกเนื้อจริงๆใช้กระดูกนี่ มันทำให้แบบว่า มันทำให้เนื้อนะมัน น้ำซุปมันมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ลองเอามาต้มนะต้ม 3-4 อันก็พอแล้วก็เนื้อที่แบบว่าเราซื้อต่างหาก มาลงเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเนาะ จะมาดูใกล้